สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม วันที่รีวิวนี่วันที่ 22 ธันวาคมโอ้ใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับโอ้จะหมดปีแล้วนะแป๊บๆจะหมดปีแล้วนะครับตอนนี้พี่พยายามจะหานาฬิกาในกลุ่มราคาย่อมเยาที่มันคุณภาพมันโอเคคือเทียบกับราคาที่ต้องจ่ายแล้วเนี่ยมันคุ้มที่เราจะจ่ายแล้วก็ได้สเปคที่โอเคนะครับผมก็ดูตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับเพราะว่า คือบางคนเขาอยากได้นาฬิกาเป็นแบบว่าไม่มีเข็มเป็นดิจิตอลเนี่ยแล้วก็ใช้ได้นานๆเนี่ยตัวนี้น่าสนใจนะครับผมเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นนาฬิกานี่ดูนี่ก่อนเลยเนาะขออนุญาตหยิบเลยแล้วกันนะวันนี้หยิบเร็วเลยเนาะแกะก่อน เนี่ยเห็นมันเขียนนี้ไหม แบตเตอรี่10 ปีบางคนชอบในการใช้ยาวๆแบตเตอรี่10 ปีนะครับสเปคค่อนข้างให้มาดีนะครับถือว่าดีนะแบต10 ปีจับเวลาได้กันน้ำได้100 เมตรซึ่งปกติในการทั่วไปถ้ารุ่นพันกว่าบาทมันจะ50 เมตรตัวนี้ได้มา100 เมตรเลยนะฮะตั้งปลุกได้มีไฟ ตั้งเวลา2ประเทศก็คือเวลาประเทศไทยประเทศหนึ่งอีกประเทศหนึ่งเราจะตั้งประเทศอะไรก็ได้นะครับพี่ว่าหลักๆที่ต้องใช้ทั่วๆไปเนี่ยมันมาครบแล้วนะครับผมจะด้อยกว่า G-Shock ก็คืออย่างแรกก็คือ G-Shock เนี่ยแน่ๆ200 เมตรนะครับแล้วก็วัสดุ G-Shock ต้องยอมรับว่าคือมันเอาไว้ใส่แบบ ออกไปลุยสาหัสสาหัสนะเอาตรงๆคือมันสาหัสสาหัสอะแต่ถ้าเกิดแบบใช้แบบชีวิตประจำวันทั่วไปใส่ทำงานทำวิ่งออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยทำไร่ทำสวนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยโดนแดดโดนฝนนะพี่ว่ากลุ่มพันกว่าบาทนี้พอแล้วนะพอแล้วล่ะเราไม่ได้ออกไปออกลุยแบบทำสงครามอะไรหรืออะไรขนาดนั้นนะใช้ประมาณนี้ก็เหลือๆแล้วนะครับในงบประมาณเนี้ยนะก็เลยเอาตัวนี้มาให้ดู นะครับตัวนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยตัวนี้เป็นสีที่ขายดีมากนะครับเป็นจอดำนะครับเป็นตัวนี้จอดำนะครับสายเนี่ย ตามสเปคเขาบอกว่าเป็นสีเทานะครับเทาเข้มดูตัวจริงมันก็เข้มจริงนะมันเกือบจะดำคือถ้าไม่บอกเนี่ยบางคนจะไม่รู้นึกว่ามันเป็นสีดำมันเป็นเทาเข้มๆเลยนะครับเนี่ยตัวจริงไม่รู้ในจอเห็นเป็นเทาเข้มไหมแต่ตัวจริงมันออกเป็นเทาเข้มๆมันไม่ใช่เทาอ่อนๆนะครับผมเนี่ยขอบตัวนี้เป็นโลหะนะครับเนี่ยเป็นโลหะนะครับก็เลยดูหรูขึ้นมานิดนึงเห็นบนหน้าปัดไหมครับมีเขียนไว้เนี่ยมี Illuminator เกี่ยวกับไฟมีเขียนทั้งเนี้ย10 ปีแบตเตอรี่10 year แบตเตอรี่นะครับบนหน้าปัดนะครับเนี่ยแล้วก็มีบอกเวลานะครับบอกวันจันทร์วันอังคารพุธเดือนวันที่นะครับไอ้ตรงที่มันเดินตรงนี้ดิจิตอลที่มันมีเส้นขาวๆขึ้นมาเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวไปตามทุกๆวินาทีที่มันเปลี่ยนไปนะครับส่วนตรงจอที่มีวงกลม4อันเนี้ยก็คือถ้าเราตั้งฟังก์ชันอะไรเป็นพิเศษเนี่ยมันจะสว่างขึ้นแต่ตอนนี้มันเพิ่งแกะกล่องมาเลยไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวดูรอบๆก่อนเป็นนาฬิกาที่ไม่หนานะครับอันนี้ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าคือบางคนไม่ชอบนาฬิกาหนาเพราะหนาบางทีมันดูเฟอะฟะมันเฟอะฟะไม่ได้มันดูเทอะทะดูเทอะทะอันนี้มันไม่หนามากนะเนี่ยปุ่มได้เป็นปุ่มโลหะมาด้วยนะเนี่ย เป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG ครับ1ปีพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันอันนี้สายนะ มาครบๆดูรูปทั่วก่อนหลายๆมุมนะหลายๆมุมก่อน ถือว่าในงบพันกว่าบาทคุ้มราคาอันนี้หัวสายนะคุ้มราคานะใส่ลุยๆเป็นแบบ10 ปีใช้ยาวๆไปนะครับเบื่อสัก 5-6 ปีแล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่ก็ได้นะก็คุ้มแล้วนะประมาณนี้นะพี่ว่านะ เดี๋ยวดูบนข้อมือนิดนึงนะครับ สายให้มาค่อนข้างยาวทีเดียวนะครับมือคนมือเขามือใหญ่ๆเนี่ยสบายใจนะครับสายพอแน่นอน นี่พี่มือเล็กก็ยังใส่ได้อยู่เห็นไหมเนี่ยมือพี่ประมาณนี้นะ มีไฟด้วยนะครับเดี๋ยวกดฟังก์ชันดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะประมาณนี้นะ คือถ้างบประมาณเนี้ยดูตัวนี้เลยนะดิจิตอลน่าใช้ เนี่ยมีจับเวลาได้นะ ตั้งเวลาถอยหลังได้ ตั้งปลุกได้นะครับปลุกได้กี่ครั้งเนี่ย ปลุกได้1ครั้งนะครับโอเคเสียดายถ้าปลุกได้สัก10 มันก็ประมาณนี้แหละปลุกครั้ง2ครั้งนี่ก็พอแล้วมันไม่ได้ปลุกกันบ่อยๆนะ เอาใหม่นะตั้งเวลาจับเวลาตั้งเวลาถอยหลังปลุก ตั้งเวลาได้อีก1ประเทศด้วยนะครับผมคือเราอยากตั้งประเทศไหนก็ได้นะครับผมประมาณนี้แล้วนะครับผม ตรงนี้เป็นไอ้นี่นะไม่ใช่หมุดนะมันทำสวยงามนะไอ้จุดๆเนี่ยกลมๆนี่นะ ประมาณนี้มีไฟด้วยนะครับ เรียกว่าครบๆอ่ะนะครบๆนะ ยังไงแนะนำนะครับสนใจนะครับ มาซื้อที่หน้าร้านได้นะครับร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี19นะครับผม อยู่แถวปิ่นเกล้าครับโทษทีครับอยู่แถวอยู่แถวปิ่นเกล้านะครับผม เปิดทุกวันครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับผมไม่ปิดนะครับมาได้ตลอดปีใหม่ก็ไม่ปิดนะครับมาปรึกษาได้นะครับ หรือโทรมาปรึกษาได้นะครับดูเบอร์ได้นะครับโทรมาปรึกษา ถ้าดูใน TikTok ก็จะมีเบอร์บอกไว้นะครับดูในนั้นก็ได้โทรมาปรึกษาพี่ได้นะครับผมหรือถ้าจะสั่งออนไลน์ก็สั่งใน LINE นะครับก็ได้หรือว่า add จากเบอร์โทรที่เขียนไว้ก็ได้นะครับเอาสะดวกแล้วกันทางไหนทางหนึ่งทำไม่ถูกก็โทรมาละง่ายที่สุดแล้วกันนะครับผม โอเคครับยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวมาแนะนำต่ออีกทีแล้วกันนะครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าเอ้าลืมบอกขนาดคุยตั้งนานนะขอโทษ จากขอบถึงขอบสแตนเลสนะ เงินขอบเงินนี่เนี่ยขอบเงินขอบถึงขอบเนี่ยประมาณ4เซนนะด้านยาวด้านตั้งเนี่ย 3.5 เซนนะครับ4คูณ 3.5 น้องๆ G-Shock อ่ะน้องๆ G-Shock สี่เหลี่ยมคือไซส์มาตรฐานทั่วไปนะใส่ได้ทุกข้อมือเลยล่ะมือใหญ่ก็ยังได้เนี่ยสายมันยาวอ่ะนะยาวเลยล่ะถ้าไม่เกิน100กิโลพี่ว่ายัดลงนะเรียกว่ายัดเลยยัดลงนะเอางี้ดีกว่านะ โอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอคลิปต่อไปจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับสวัสดีครับ